ก็ดูไตรไม้นี่นะครับผม ได้มาหลายตัวเลยนะครับผม ไม้นี่ ปลาช่อน นี่นะครับ ตัวก็ใช้ได้นะครับผม
นี่นะครับ ปลาหมอของวันนี้ก็ได้มาหลายตัวเลยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ แกงส้มปลาหมอกับมันขี้หนู แล้วก็แกงกะทิปลาช่อนนะครับ กับลูกกล้วย
สวัสดีครับผม พบกับช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับ วันนี้ก็มาดูไตรดักปลานะครับผม นี่น้ำแห้งๆ อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเลื่อนไตรหมดเลยนะครับผม แห้งๆ ลูกนี้ก็มีตัวนะครับผม ปลาช่อนไชหนึ่งตัวนะครับ ลูกแรกที่ได้ปลานะครับผม นี่นะครับผม เป็นปลาช่อนไชนะครับ มาเลยลูกนี้นะครับผม ไตรก็ตั้งแหงอยู่ทุกลูกเลย ปลาช่อนแล้วนะครับ น้ำแห้งๆ แบบนี้ปลาช่อนติดมากนะครับผม ขนาดก็น่าใส่เกลือพอดีนะครับ ใหญ่เล้งอะใส่เกลือกินไม่หรอยนะครับผม ไม่เข้าเกลือ นี่นะครับ เล็กเดียวลูก เล็กเดียวเสียดายนะครับ ปลาดุก ตัวต้วยๆ เลยตาย ก็มีนกมาจิกนะครับผม แล้วก็ไตรจมน้ำอยู่ตายนะครับผม ตัวก็ต้วยๆ เลย เสียดายมากนะครับ เอาไปทำปลาร้าได้นะครับผม แต่ว่าเอาไปทำปลาดุกหลาได้ อุ้ย ได้ มันกินปลาดุกเลย ยังเหลือแต่หัวเลย ปลาดุก ปลาดุกยังเหลือแต่หัวเลย นี่นะครับผม ไตรก็น่าทำปลาเค็มพอดีนะครับ ก็ดูไตรไม้นี่นะครับผม ได้มาหลายตัวเลยนะครับผม ไม้นี้ ไตรก็ไม่ได้ถ่ายทุกลูกนะครับผม เพราะว่าไตรยังอีกหลายลูกนะครับ แต่ว่าถ่ายหมดเป็นคลิปยาวเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็น่าเบื่อนะครับผม ก็เลยตัดเป็นบางส่วนนะครับ ให้รับชมกัน แล้วก็ได้ลุ้นกันตอนเทปลานะครับผม ก็ประมาณเกือบๆ 3 โลนะครับ ยังอีกสองไม้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ลูกนี้มีตัวนะครับผม ไม่รู้ปลาอะไร ปลาหมอนะครับผม ตัวใช้ได้นะครับ ปลาหมอ ปลาหมอหนึ่งตัว เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม นี่ลูกนี้ไตรไม่รู้ถูกนกว่าถูกปลานะครับผม เห็นลักเห็นไปหน้านะครับ นี่นะครับผม ลักเห็นไปหน้า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ได้เป็นปลาหมอนะครับผม แต่ว่าน่าจะมีนกจะมากินปลานะครับ เพราะว่าลักเห็นไปหน้า ปลาหมอหนึ่งตัวนะครับผม ยังตัวไม่ใหญ่เท่าใดนะครับ มาดูลูกนี้กันนะครับผม เห็นมีตัวอยู่เล็กเดียว <laughs> ปลาช่อนนะครับผม ปลาช่อนตัวเล็กหนึ่งตัว ปลาใหญ่ก็หายากแล้วนะครับ ช่วงนี้ฤดูแล้ง ส่วนมากเป็นปลาขนาดหน้าใส่เกลือนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ลูกนี้ก็เป็นงูนะครับผม ปากกว้างนะครับ เป็นงูปากกว้างตัวนี้ เดี๋ยวผมขี้คร้านปลดนะครับ วันนี้รีบ เดี๋ยวพองูย่อยปลาเม็ดก็ออกเองนะครับผม ลูกนี้ลักเอ็นอยู่แล้วนะครับผม มีตัวไหมไม่รู้ ก็เลยไม่เห็นปลานะครับ โอ้ มีตัวนะครับผม ไตรไวๆ อยู่ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ โอ้ ปลาช่อนนะครับ ไตรกันได้เลย น่าทำเค็มนะครับผม เกือบเท่าโป่งโกกนะครับ โกกขวดเล็ก ก็ไตรช่วยๆ แล้วนะครับผม ลูกนี้ไตรแปลกๆ อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นปลาว่าเป็นอะไร เป็นปลาหมอนะครับ ตัวช่วยๆ นะครับผม นี่นะครับ ปลาหมอหนึ่งตัว ตัวช่วยๆ แล้วนะครับ ตัวนี้ปลาหมอ เดี๋ยวไปดูไตรกันต่อนะครับ ลูกนี้มีฟองน้ำอยู่นะครับผม ลูกปลาอะไรล่ะ ปลาช่อนหนึ่งตัว ปลาหมอหนึ่งตัวนะครับ ปลาช่อนหนึ่งตัว ปลาหมอหนึ่งตัวนะครับ ลูกนี้ สองตัว แต่หญ้าบังนะครับผม เลยยากสักนิด นี่นะครับผม เพราะว่าน้ำแห้งตึงดูทางปลาหายนะครับ ลูกที่ไม่ถูกก็เลื่อนเลย เลื่อนลงที่ลึกๆ นะครับ ก็ได้เกือบทุกลูกนะครับ ไม้นี่ นี่ลูกนี้ถูกเลื่อนใหม่นะครับผม ตั้งแห้งอยู่ เอา ลูกนี้ขึ้นฟองมาแต่ไกลนะครับผม เห็นตายหนึ่งตัวแล้วนะครับ ปลาติดตายอยู่ตาหลัง ก็เป็นปลาหมอนะครับผม สองตัวแต่ตายไปหนึ่งตัวแล้ว นี่ตัวข้างล่างนี่ยังเป็นนะครับ แต่ตัวข้างบนนี่ตายเลย เดี๋ยวไปดูลูกอื่นกันต่อนะครับผม นี่ลูกนี้ไม่รู้ลอยถูกอะไรนะครับ โอ้ ไม่รู้ปลาว่างูนะครับผม เห็นขาวๆ อยู่ มีปลาหมอหนึ่งตัวนะครับผม ก็เป็นปลาหมอตายนะครับ ลอยติดสองตัวตายหนึ่งตัวละ ตัวใหญ่ๆ แล้วนะครับ ปลาหมอ ก็ถูกทุกลูกเลยนะครับ <laughs> เป็นปลาหมอเนอะ ลูกละหนึ่งตัว หนึ่งตัว น้ำก็แห้งเร็วมากนะครับผม เตยตั้งแห้งอยู่เกือบทุกลูกนะครับผม โอ้ ติดงูแล้วนะครับลูกนี้ เป็นงูปากกว้างแล้ว เดี๋ยวว่ายรอบหลังแล้วก็เลื่อน ทีแรกว่าจะเลื่อนไหม ลูกนี้ไซมีดิ้นนะครับผม ไม่รู้เป็นปลาอะไร กี่ตัว โอ้ ช่อนสองตัวนะครับ ช่อนหนึ่งตัว ช่อนใหญ่หนึ่งตัวนะครับผม ได้สองตัวแล้วนะครับลูกนี้ เดี๋ยวไปดูลูกอื่นกันต่อนะครับ ลูกนี้ไม่รู้มีตัวไหมนะครับผม มีนะครับ เป็นปลาช่อนหนึ่งตัวแล้ว ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ ถูกตึงกันหมดเลยนะครับตรงนี้ มาดูลูกนี้นะครับผม เห็นขึ้นฟองอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับผม โอ้ ใช้ได้นะครับ ปลาช่อน ตัวใช้ได้เลย นี่นะครับผม ก็ไซหน้าตำเข้มนะครับ ประมาณ 5 ตัวโล 4 ตัวโลนะครับ นี่ขนาดนี้ประมาณ 4 ตัวโล ก็ได้เกือบทุกลูกเลยนะครับผม บางทีเว้นลูกสองลูก แล้วก็ได้ไปยาวๆๆ แล้ว บางทีก็ได้ปลาหมอถึงกันนะครับ สี่ห้าลูก ลูกละตัวสองตัว เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม นี่ลูกนี้มีตัวแล้วนะครับผม พอเดินผ่านไซเว้ยๆ นะครับ ปลาเนี่ยปลาช่อนแล้วนะครับผม หนึ่งตัว ไซเท่ากันหมดนะครับ ปลาวันนี้ <laughs> น่าทำใส่เกลือนะครับ ลูกนี้อยู่แปลกๆ ไม่รู้มีปลาไหม ไม่รู้ปลาว่าอู้แล้วนะครับ ลอย ลอยปลาเข้านะครับผม นี่นะครับผม รูเดียเต้า ไม่รู้ น่าจะปลาชนขาดนะครับผม จากในออกนอก ประมาณเป็นโลเลยตอนนี้ <laughs> ชนไซขาดเลยนะครับ เพราะว่ามีแรงดูดมากนะครับผม น้ำไม่ถึงครึ่งไซ เดี๋ยวไปดูลูกอื่นกันต่อนะครับผม นี่ลูกนี้ก็อยู่ตึงๆ กันนะครับ กับลูกที่ว่าปลาชนขาดนะครับผม ลูกนั้น นี่ตายอยู่ตึงตัวเลย <laughs> ตายอยู่หน้านะครับผม นู่นข้างในมีอยู่ตัวกันนะครับ โอ้ ได้สองตัวนะครับ เดี๋ยวปลาตายออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวไม่ได้เหยื่อ <laughs> เหยื่อจิกเลยนะครับ นี่นะครับผม ตัวที่ตาย ก็ได้ปลาช่อนอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ติดอยู่สองตัว ตายหนึ่งตัวเลย นี่นะครับผม ตัวนี้เป็น นี่นะครับผม น้ำก็แห้งเร็วมากนะครับ ไซก็ส่วนมากตั้งแห้งอยู่เลยพี่นะครับผม ต้องเลื่อนใหม่นะครับ ลูกนี้ขึ้นฟองฮะ เป็นปลาหมอแล้วนะครับผม แต่ว่าขึ้นฟองตกปลาหมอเกือบทุกลูกเลยนะครับผม นี่ลูกนี้มีตัวนะครับผม ขึ้นฟองอยู่ น้ำตื้นๆ ก็นอนแน่งอยู่เลยนะครับผม เป็นปลาช่อน นี่นะครับ ตัวก็ใช้ได้นะครับผม ตัวใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม แต่ว่าดูทางปลาเป็นก็ได้ตัวนะครับ นี่ขนาดน้ำตื้นๆ นะครับผม น้ำไม่ใช่ถึงครึ่งไซแล้วนะครับ ก็ยังมีตัวนะครับผม ลูกนี้ก็มีตัวแล้วนะครับ หญ้าคาดอยู่ในไซนะครับผม ไม่รู้เป็นปลาอะไร ยบ ของปลาช่อนนะครับผม นี่นะครับ ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม วันนี้ก็เก็บขึ้นหลายลูกแล้วนะครับผม ประมาณ 20 ลูกได้แล้ววันนี้ ก็น้ำแห้งนะครับผม พอน้ำแห้งตึงหนูกัดได้หลายลูกเลยนะครับ ก็เลยต้องเก็บ ก็เก็บมาสองสามรอบแล้วนะครับผม ยังเหลือประมาณ 120 ลูกได้นะครับ รอบหลัง ผมว่าจะดักแต่ว่าหนูกัดนะครับผม ปลาถูกที่ตื้นๆ ไปตึงหนูกัดหมดนะครับ ใช่ แหกแต่เต่ากว่ามือก็ต้องปานะครับผม แต่ว่าเย็บใจเสียตรงหมดนะครับ เดี๋ยวรอบหลังน้ำจะแห้งกว่านี้นะครับผม ก็ต้องไปหาที่ลึกๆ แล้วนะครับ นี่ลูกนี้ขึ้นฟองอยู่นะครับผม ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ อื้อหือ ตัวแค่นายนะครับผม ไม่ปลำเลยตัวนี้ ตัวแค่นายนะครับ ประมาณ 3-4 ขีดได้นะครับผม ตัวนี้ ปลาช่อน มีปลาหมอแล้วนะครับ ลูกนี้ ปลาหมอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม ลูกนี้มีฟองน้ำอยู่แล้วนะครับผม ไม่รู้ปลาอะไร นากหลวงให้แล้วนะครับผม <laughs> รดๆ หล่นๆ เลย ตัวยังขึ้นกวงอยู่เลยนะครับผม วงอยู่เลย เดี๋ยวตกเต็งไว้นะครับผม แต่ว่าไม่เต็ง ไม่หลุดอารบก็ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวปลาเข้าหลังปลาก็ออกแล้วนะครับ นี่ลูกนี้เป็นอะไรล่ะ ลิงแล้วนะครับ มัน ผมว่าลิง 100% เลย เกลียวแบบนี้เลยนะครับผม ลิง นี่นะครับ ลิงกินปลานะครับผม <laughs> กินปลากินหอย ลิงจะนั่งเกลียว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  แล้วก็จับอายนะครับผม ได้จับปลาอาย เกลียวแบบนี้เลย <laughs> ลิงแน่นอนนะครับ เพราะผมเคยเห็นเลย ผมยบเลย นั่งเกลียวอยู่ นี่นะครับผม ไม้นี่ปลาไม่ตกนะครับผม เป็นกราบดำ เลยกราบดำโกเตยดำปีนะครับผม ตกยี่ไหม เกร่ามขึ้นก็โกเต็มหมดเลยนะครับ <laughs> ปลาไม่ได้ตก ตกไม้เนี่ยนะครับผม อย่างไม้นี่นะครับ ไม่ตกอยู่ ไม้อื่นตกเม็ดนะครับวันนี้ เดี๋ยวต้องเต็งไม้แล้วนะครับผม ลูกนี้มีขึ้นฟองอยู่นะครับ ไม่รู้นากหลวงแต่หลาวไม้นะครับผม โอ้ ปลาช่อนนะครับ หนึ่งตัว ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม ลูกนี้ไม่รู้อะไรแล้วนะครับผม ปลาหมอนะครับ ได้ปลาหมออีกหนึ่งตัวนะครับผม ลูกนี้ขึ้นฟองอยู่แล้วนะครับผม ลูกปลายเลย อุ้ย ช่อนสองตัวนะครับ <laughs> ได้สองตัวเลยลูกนี้ โอบนะครับผม <laughs> เดินเหนื่อย ได้สองตัวนะครับลูกนี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม นี่ลูกนี้มีตัวแล้วนะครับผม น้ำแววๆ อยู่ รัวปลายเลยนะครับ อ๋อ ปลาหมอนะครับผม ปลาหมอหนึ่งตัว ตัวสวยๆ แล้วนะครับ นี่ลูกนี้แววๆ อยู่ แต่ว่าพอเดินเฉียดไม่ดิ้นนะครับ ไม่รู้อะไรเลย โอ้ นั่นนะครับผม <coughs> ไปเลย นี่นะครับ หัวปลา หัวปลาหมอนะครับผม ไม่รู้หนูหัวปรือนะครับ นี่มีไตรกาด เดี๋ยวตุกส้มนะครับ มาดูลูกนี้นะครับผม นี่ตั้งเองอยู่เกือบตั้งหน่วยเลยนะครับ กลางล่าง แต่มีฟองน้ำอยู่นะครับผม มีตัวนะครับ เป็นปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ลูกหมอแล้วนะครับ ลูกนี้ เป็นไรหยุดๆ โอ้ ปลาช่อนนะครับผม ปลาช่อนหนึ่งตัว ตัวแค่น้อยแล้ว <laughs> ตัวจะได้นู่นครับ นี่นะครับผม ประมาณเกือบๆ 4 ขีดนะครับผม ตัวนี้นอนเน่งอยู่ ผมนึกว่าปลาหมอแล้ว ก็ดูไตรเกือบหมดแล้วนะผม ยังลูกสุดท้ายเลย ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ โอ้ ก็น่าไม่มีตัวนะครับผม หญ้าขึ้นเต็ม หญ้าเป็นใบเม็ดนะครับ อยู่บนเต็ม ผมไม่ปักเดินก้าวไปเลย ไม่มีตัวนะครับผม เดี๋ยวมาดูปลากันคร่าวๆ นะครับผม นี่นะครับ ประมาณ 2 โลได้นะครับผม หรือว่า 2 โลเหลือไม่รู้ไหมนี่ ไม้สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านนะครับ ว่าจะได้ปลากี่กิโลวันนี้ ก็เต็มโลนนะครับผม โลนสีดำที่ผมได้ ที่ผมปาอยู่ ก็เต็มโลนเลยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นปลาที่บ้านนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับผม
ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่คือปลาทั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับ ก็ได้เยอะเลยนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวมาชั่งปลาดูกันนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับผมวันนี้ ก็ได้ 6 โลกว่าๆ นะครับผม ชั่งทั้งเข่งนะครับ เข่งนี้ก็หนัก 7 ขีดนะครับผม เดี๋ยวชั่งปลารวมก่อนนะครับ ทีเล็ก เดี๋ยวชั่งทีที่สองให้ดูนะครับผม ทีเล็กก็ทั้งเข่งก็ได้ 6 โลนะครับ นี่ทีที่สองอยู่ในโคมนะครับผม ก็หลายตัวนะครับวันนี้ปลา เดี๋ยวเทของทีเล็กก่อนนะครับ จะชั่งของทีที่สองกันนะครับผม ว่าทั้งหมดจะได้กี่กิโลวันนี้ 3 คืนใส่ 40 ลูกนะครับผม ถ้าว่าไม่เก็บไซขึ้น น่าว่าได้มากกว่านี้เลยนะครับผม นี่น้ำแห้งเก็บขึ้นจะหลายลูกแล้วนะครับ นี่ของทีที่สองนะครับผม ก็ได้ 4 โลครึ่งนะครับผม 4 โล 6 ขีดนะครับ ทั้งจา ก็หักจาไป 7 ขีดนะครับ นี่ปลาหมอตัวใหญ่ๆ นะครับผม นี่นะครับ ปลาหมอของวันนี้ก็ได้มาหลายตัวเลยนะครับผม ตัวก็สวยๆ นะครับ ช่วงน้ำแห้ง เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับ ว่าได้เท่าใด ก็ได้ 2 โลครึ่งนะครับผม ทั้งเข่ง ก็หักเข่งไป 7 ขีดนะครับ ก็ได้เกือบๆ 2 โลนะครับ ปลาหมอ ปลาทั้งหมดก็ได้ประมาณ 9 โลกว่าๆ นะครับ วันนี้ ทั้งเป็นทั้งตาย ปลาตายผมไม่ได้ชั่งนะครับ วันนี้ปลาดุกกับปลาช่อนที่ตายๆ วันนี้จะเอาปลาไปทำกับข้าวนะครับ ทำเมนูอะไรมาดูกันนะครับผม วันนี้ผมจะทำแกงส้มปลาหมอนะครับ นี่ปลาหมอก็ได้มาหลายตัวเลย แกงส้มปลาหมอกับมันขี้หนูนะครับผม นี่นะครับ มันขี้หนูที่ว่าสุกแล้วนะครับผม ต้มไว้ นี่ครับ พอน้ำเดือดใส่เครื่องแกง ใส่มันขี้หนู แล้วก็ใส่ปลาลงไปนะครับ รอน้ำเดือดอีกทีแล้วก็ปรุงรสนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม แกงส้มปลาหมอกับมันขี้หนูนะครับ ปลาที่ได้วันนี้ก็แกงหมดเลยนะครับผม เพราะว่าพี่น้องมากันหลายคนนะครับ มาตรุษจีนนะครับผมที่บ้าน ก็แกงหม้อใหญ่ๆ เลยนะครับวันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะครับ แกงกะทิปลาช่อนนะครับผม หรือว่าบ้านเราก็เรียกแกงกะทิปลาช่อนกับลูกกล้วยนะครับผม ใช้กล้วยไข่นะครับ แกง เป็นแกงกะทินะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผม แกงกะทิปลาช่อนกับกล้วยไข่นะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าได้กี่ตัวมาลุ้นกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม